อยากหุ่นดีอย่ากลัวที่จะรับประทานแป้งนะครับโอเคไหมคืออันนี้มันเป็นอีกอันนึงนะครับที่ผมได้รับคำถามประมาณนี้เยอะมากเลยสำหรับใครหลายๆคนที่แบบอาจจะมีความรู้มาประมาณว่าเฮ้ยถ้าเรากินแป้งเยอะมันต้องอ้วนแน่ๆเลยก็มีความกลัวแป้งมีความขยาดแป้งไปเลยแล้วก็กินแป้งน้อยๆบางคนตัดแป้งออกไปจากชีวิตเลย <laughs> ซึ่งผมอยากจะบอกว่าไม่ได้นะครับแป้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่อาหารที่สำคัญมากสำหรับร่างกายเรานะครับมันคือแหล่งพลังงานชั้นดีของร่างกายถ้าเราตัดออกไปจากชีวิตนี้ผมบอกเลยมันจะเอฟเฟกต์หลายอย่างมากเลยนะครับเช่นร่างกายก็ไม่มีแรงบ้างละเสียสุขภาพบ้างละ ไม่มีแรงออกกำลังกายเลยบ้างละนอนหลับแย่บ้างละหรือแบบว่าโอ้โหไม่มีความสุขแล้วมีความตึงมีความเครียดบ้างละมันมันเอฟเฟกต์หมดเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกครับว่าหมู่นี้ก็เป็นอีกหมู่อาหารสำคัญนะครับดังนั้นต้องกินเพียงแต่ถ้าอยากจะกินให้หุ่นดีก็แค่ต้องกินอยู่ในปริมาณและสัดส่วนที่เหมาะสมเท่านั้นเองครับและที่สำคัญเรากินแล้วเราก็เอาไปใช้ประโยชน์สูงสุดด้วยด้วยการเอาไปออกกำลังกายเงี้ยเอาไปทำ weight อย่างเงี้ยโอ้โหเติมพลังงานมาก็เอาไปใช้แรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเอาไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อเงี้ยเพราะว่าไกลโคเจนที่อยู่ในแป้งก็เอามาเป็นตัวช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเหมือนกันระบบเผาผลาญเราจะได้ดีอย่างเงี้ยเป็นต้นและที่สำคัญเราก็มีการ cardio ทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยเรากินดีเราก็เอาออกไปใช้ให้ดีด้วยมันก็จะสมดุลกันพอดีมันก็จะไม่ทำให้เราอ้วนขึ้นหรอกครับแต่สำหรับบางคนที่อาจจะมี moment ว่าเฮ้ยเราไปอ่านหรือไปรับความรู้มาว่าเช่นการตัดแป้งหรือว่าการกินคีโตหรือการทำ mini cut หรือว่าการแบบกิน low carb อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆนะครับแบบนี้มันกินได้อยู่เพียงแต่ว่าเราจะไม่ทำในระยะเวลาที่ยาวนะอย่างมากก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเท่านั้นนะแบบอารมณ์ประมาณว่าเราอยากจะลดความอ้วนแบบด่วนจีอะไรอย่างเงี้ยใช้วิธีเหล่านี้ได้แต่พอมันผ่านจุดๆนี้ไปปั๊บเนี่ยเราก็ต้องมีการเริ่มปรับสมดุลใหม่ปรับการกินใหม่ปรับการออกกำลังกายใหม่ให้มันเข้าสู่โหมดการสมดุลมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ตัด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 แล้วก็ไม่กินเลยแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยกันไปยาวๆเลยไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะเกิดเอฟเฟกต์อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ดังนั้นปรับใหม่นะครับอาหารทั้งห้าหมู่มันจำเป็นทุกหมู่แป้งก็เป็นหนึ่งในนั้นแค่เลือกกินให้มันเหมาะสมได้สัดส่วนตามที่ร่างกายเราต้องการที่สำคัญที่สุดเรากินแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการฟิตหุ่นอยู่แล้วและดูแลตัวเองให้ครอบคลุมยังไงยังไงก็ได้หุ่นดีแน่นอนลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ